สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวอีสานก็เปิดร้านคือเก่าเนาะจ้ะ วันอาทิตย์ เปิดร้านคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็สิ อันดับแรกนึ่งข้าวสุกแล้ว กวาดร้านแล้วเฮาก็สิมากรอกข้าว นึ่งข้าวแล้วเฮาก็สิมากรอกข้าวไว้เนาะจ้ะ ทักทายพี่น้องวันอาทิตย์ที่ 28 มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยจ้ะ ทักทายพี่น้องเนาะค่ะ วันอาทิตย์ ค่ะ ทุกคนนะคะ ร้านก็ก่อไฟเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก่อไฟเรียบร้อยแล้ว ร้านสาวอีสานยังบ่ทันได้เปิดผ้าออก เพราะว่ากรอกข้าวแล้วแล้วจั่งสิเปิดผ้าออกเนาะจ้ะ กรอกข้าวคือเก่า นึ่งข้าวแล้วก็กรอกข้าวไว้จ้ะ มื้อนี้ตื่นสวยแหน่ เพราะว่าวันอาทิตย์ ลูกค้าก็ตื่น บ่ได้ตื่นแต่เช้าดอกจ้ะ วันอาทิตย์ก็สิสวยๆ แหน่ สบายดีซุคนเด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวอีสานกรอกข้าวก่อนเนาะจ้ะ จั่งมาเบิ่งว่ามื้อนี้มีหยังแหน่ ร้านสาวอีสาน แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ